เดี๋ยววันนี้เราก็มาทดลองกล้องนะครับ A7 Mark IV แต่ว่าตอนนี้เราหิวกันมาก
อยากกินราเมงแต่หาร้านไม่ได้เลย
เออใช่เพราะว่ามันไม่ใช่ถิ่นเราเนาะ
ใช่ใช่ดู Google มามีอยู่3ร้านเนอะแต่อีกร้านหนึ่งอะหาไม่เจอร้านที่อยากกินอะหาไม่เจอไม่รู้ว่ามันปิดตัวหรือเปล่า
เออไม่ใช่ถิ่นเรา อืม อ่า อืม
ก็เลยมาได้ร้านที่เป็น Yuzu Ramen อะไรสักอย่าง
Yuzu Ramen ชั้น
6
เดี๋ยวเราลองกินแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคร่าวๆให้ดูแล้วกันเนาะมาแล้วของผมก็จะสั่งมา2อย่าง อย่างแรกก็จะเป็น Yuzu spicy หมู3ชั้น
Spicy
แล้วก็มี
หมูชาชู
ข้าวหมูชาช
ราดซอสพิเศูษ
เคลือบซอสพิเศษ
ราเมงชาชูแห้ง
ราเมงชาชูแห้งอันนี้น่ากินนะ จริงๆนะหมูชาชูโหเนื้อฉ่ำมากเอาจริงๆนะ น่ากิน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  เดี๋ยวผมลองชิม
มันเป็นต้ม Yuzu ไหม
ถ้าใครชอบส้ม Yuzu กลิ่นแรกที่ได้กลิ่นคือส้ม Yuzu เลย
เราชอบมากเลยถ้าส
ลอง
ตาร์บัคมีกาแฟใส่ส้ม Yuzu นี่กินตลอดตอนนี้ก็ยังกลับมาอีกนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวขอลองของเราก่อนมันจะได้ lean ๆเป็นน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นเพราะเราสั่งแห้งเขาจะมีน้ำซุปมาให้
เออ ลอง ลอง เนี่ย
เข้มมาก
ฮะ
เข้มมากแล้วก็เค็มเค็มเราอยากลอง
เค็มป่ะ ใช่ป่ะเค็ม มันก็อาจจะต้องให้กินคู่กันใช่ไหมตอนนี้มันคือแห้งใช่ไหมแห้ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แห้ง
เดี๋ยวให้ลอง
ขอชิมขอชิมคือข้นมากอ่ะ
นี่ ข้นมากนี่ข้นมากจริงๆ
อันนี้ texture ข้นมากข้นทั้งสองอันเลยเหมือนต้มยำ
แต่ว่าได้กลิ่นส้มนิดๆใช่ไหมได้กลิ่นส้ม
ใช่ใช่ใช่เอออันนี้อร่อยอ่ะ
Yuzu อันนี้อร่อย
เผ็ดอ่ะ <laughs> มันรสแต่มันรสชาติดีนะ
ทีนี้ลองหมูชาชูเคลือบพิเศษเคลือบซอสพิเศษ
มันน่ากินตรงอะไรวะกุ้งแห้งคุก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 อะไรสักอย่างอ่ะกุ้งฝอยแล้ว
เออนั่นแหละ
เนี่ย
อร่อยของกุ้งจริง
จริงเหรอลองลองลอง
อืม
เป็นเหมือนกุ้งคั่วพริกเกลืออย่างงี้ปะ
ใช่หมูนิ่มมาก เพื่อนๆหมูนิ่มมาก
อืม
หมูนิ่ม แล้วก็กินกันพร้อมคู่กันอ่ะเหมือนกันมาตัดกันพอดีเลย
อืม เหมือนกุ้งฝอยคั่วพริกเกลือถ้าใครเคยกินนะ รสชาตินั้นอร่อยอุ้ยอร่อย
เออ อร่อยนะใช้ได้อร่อยเลยแล้วก็หมูนิ่ม
ลองครับ
งั้นลองลองมา
ลองน้ำซุปเส้นคงน่าจะเหมือนกัน เราสั่งเส้นเหนียวนุ่มปานกลางมาทั้งคู่เลย
ลอง
ข้น
อื
<laughs> ข้นเค็ม
ม ข้นข้นจริงๆครับเพื่อนๆอันนี้ข้นจริงๆมันอาจจะกินต้องกินคู่กับเส้นเนาะอย่างว่าแหละ
ข้นเค็ม ไว้ถ้าแบบไปหาร้านราเมงจ๋าๆมารีวิวให้ดูก็ได้นะแต่นี่แบบเราผ่านมาแล้วเราก็เลยแวะกินเฉยๆแล้วอยากกินมันอาจจะมีร้านที่อร่อยกว่านี้
เออ เราผ่านมาก็แวะกิน อร่อยนะใช้ได้ใช้ได้ร้านนี้
ทานได้ทานได้
Yuzu Ramen ไทยแลนด์ชั้น 6 ที่
iconsiam
iconsiam ก็ถ้ามากันได้ก็มาตามรอยพวกเราได้นะ <laughs> อย่างนั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนละกันเดี๋ยวถ้ากินเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายไฟให้ดูแล้วกันเนาะโอเคไปกินก่อนนะครับ
มือยังเขี่ยเลย <laughs> คือหิวหิวหิว